วันนี้เราจะมาเล่น Trapper แบบว่าเล่นอยู่ฝั่งเดียว เราเอา add-on ที่แบบว่ามาถึงกับดักจะทั้งหมดจะอยู่ที่เราเลย แล้วเราก็จะวางอยู่แต่ฝั่งนี้เท่านั้นด้วย หมายความว่าเราจะไม่ไปเล่นฝั่งนู้นแล้ว ปล่อยให้เขาปั่นฝั่งนู้นไป แต่ตอนนี้เครื่องมันล็อกอยู่ใช่ปะล่ะ เราก็เซตฉากไปก่อน เนี่ยวางไว้ให้หมดเลย ฝั่งนั้นมันปั่นไม่ได้ยังไงก็ต้องมาปั่นฝั่งนี้ เดี๋ยวผมต้องแอบรีบวางนิดนึง มันไม่รู้หรอกว่าเราวางไปเท่าไหร่อ่ะ แล้วมันไม่รู้ด้วยว่าเจอ Trapper มั้ง เพราะว่ามันไม่มีเห็นกับดักอยู่ที่พื้นนะครับ ขยับหน่อย <laughs> มาถึงวางไปแล้ว4อันอะ วางอีกอันหนึ่ง5อัน จุดกระโดด วางถ้าเอา add-on นี้มาเอาวางจุดกระโดดน่าจะดีกว่านะ เพราะว่ามันจะย้ายแถบไม่ได้นะครับ แต่ตรงนี้วางสักอันหนึ่ง วางไปแล้ว6อัน ตรงนี้หรอ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ผมว่าตรงนี้ดีกว่าจุดโดด นี่ไม่ได้ใช้ add-on แดงด้วยนะ พยายามเล่นแบบว่าไม่ใช้ add-on แดงดู วางไปแล้วทั้งหมด8อัน น้องวี อยากรู้อยากเห็นเหลือเกิน เหลือ2อันนะผมว่าเอาวางตรงหน้าต่างบ้านเล็กสักอันหนึ่งไปไหนแล้วน้องวี อันนี้อีกตัวหนึ่งนี่ แต่คนที่เป็นเหยื่อผมยูอียังไม่อยู่ยังไม่มานะ ระวังเหยียบแถบนะครับ วิ่งขึ้นเรือไปอ่ะ คนแถบไม้ อีกอันหนึ่งเหรอ เหมือนจะมีคนปั่นข้างบนเลยครับ วางตรงนี้ได้ปะกระโดดลงมาแล้วเหยียบอ่ะ ปั่นเพลิน แมะ มันไกลไป ผมมันต้องวางตรงขั้นบันไดเหรอวะ ขั้นบันไดมันวางได้ที่ไหนอะ ตามทันอยู่ดี โอเค เดี๋ยวเราเอาคนไปแขวนใกล้ๆกับที่ที่เราจะเล่นนะครับ อย่าให้เขาปั่นฝั่งนี้เสร็จ เกือบปั่นเสร็จแล้วไอ้เวน นี่ไง เอาเหยียบอีกแล้ว ที่วางเมื่อกี้คือได้ใช้เลยนะ เกมมันจะจบไวไปปะเนี่ย กินข้าวหมดหรือยังคนดู เดี๋ยวผมผ่อนเกมให้ <laughs> เหลือแค่คนเดียวเองตอนนี้ได้แมปอะ รีบๆกลืน ผมเห็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเซตแท็บก่อนครับ จะได้วิ่งไวนะ วิ่งไว ง้างตีไปดี รีบๆกลืน สวยครับ วิ่งกันต่อเนื่องเลยดิ อย่างนี้มันก็มีแต่จะล้มอย่างเดียวอ่ะ พอละ เดี๋ยวเกมจบไวไป แขวนก้อนชิวๆเราใช้ perk late game ได้ดี สบายๆผ่อนเกมหน่อย ตัวนี้เหยื่อหรือเปล่ายุย ก็แมงมุมมาก่อนหนึ่งตัว ทางเข้ามันหายากจัง เปไม้ไปก่อนเหยียบแถบนะอย่างเงี้ย ผมจะได้ไม่ต้องเสียแมงมุมนะถ้าเขาเหยียบแถบ ฉีกขวาไปดีครับน้อง อ้าวฉีกมากระโดด ไอ้นี่เล่นแปลกๆละ ฉีกขวาไป นู่นน่ะโอ้ยมึง เป็นไหมเนี่ยกระโดดมาให้ตีซะงั้น เอาไปวาง ตรงนู้นดีกว่าแถบเราน่าจะเยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้มันไล่ปลดหมดแล้วดิ ไม่เป็นไร ชิวๆเหมือนแบบว่าเราเปิดเกมดีอ่ะเหมือนชนะไปแล้วนะเนี่ย ถ้าเครื่องนี้ไม่เสร็จยังไงมันก็ ออกจากที่นี่ไม่ได้หรอกเครื่องเนี้ยสำคัญมาก ไปไหนแล้ววะ แถบผมโดนปลดไปเยอะอยู่เดี๋ยวเดิน กลางใหม่ก่อนนะครับ เครื่องเนี้ยต้องห้ามเสร็จแค่นั้นเลย เหยื่อโดนแขวนอยู่ด้วยเหยื่อโดนแขวนอยู่ก็ ถ้าเหยื่อตายก็จะเปิดประตูช้านะครับ perk เฟดดี้นะ จะไม่มีใครเปิดประตูเร็ว เห็น ผมก็สายตาดีอยู่กระโดดไหมล่ะ ไม่โดดว่ะไม่มีเสียงร้องด้วยเนี่ย <laughs> เหยื่อจะตกเฟสเลยดิ เร็วรีบมาช่วยกันหน่อย เอาแขวนไว้ตรงนี้เลยครับ เอาปั่นเครื่องปั่นฝั่งนู้นด้วยไง มันไม่รู้หรอว่าผมแบบว่า ยึดฝั่งนี้เป็นของตัวเองไว้หมดแล้วอะ ถ้าจะวิ่งเข้ามาจุกแถวนี้นะตีนแตกนะ อยู่ไหนกันหมด มันจะช่วย อย่าบัง อย่าบัง ไม่โดดเลยวะไม่โดดหน้าต่างเลยสักคน ช่วยไม่ทันหรอก ชิวๆ อ้าว เพื่อ <laughs> ตายคู่แล้วเนี่ย โมลิ เหลือ2คนแล้วอะ ยังไงอะเครื่องปั่นไฟเครื่องนี้ปั่นเสร็จไหม เดี๋ยวผมไป เซตแท็บใหม่ก่อนตรงนี้ เอ้า เราเจอไง แมงมุมมาก่อน1ตัวครับ เหลือเครื่องปั่นไฟ2เครื่องนะคือเครื่องนี้กับตรงนู้น ยังไงมันก็แพ้เราแล้วอะเราแบบชนะแล้วจริง เก็บแมงมุมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเสียงมันถอ ไปเอามันหน่อยดิ แมงมุม3แล้วน้องคนนี้วิ่งขึ้นมาซัดเลยดิ ตายาคมโคม แล้วแมงมุมผมไม่ได้เพิ่มวะ จะปวดแถบเหรอ โอ้ยเฉียด ไม่ทันหรอกพี่มีแมงมุมน้อง วิ่งไวจัดจัดอ้าวติดแถบ ทำอะไรครับอ้าว แม่งเอ้ย hitbox ทำให้ใหญ่เท่าแบบตัวเวทเกอร์หรือกระต่ายได้ปะวะ ลงไปข้างล่างแล้ว ทำให้กับดักมันใหญ่กว่านี้หน่อย คนผ่านได้แต่ผีผ่านไม่ได้อ้วนไปหน่อย ตรงนี้ไม่มีแถบแต่ไม่เป็นไรนะครับเราเล่นด้วยความชิลแล้วตอนนี้ อย่างนี้ต้องแขวนดิ จะได้ล็อกประตูเพิ่มขึ้นเป็น4โทเค็นนะ แต่ว่าตัวที่เป็นเหยื่อยังอยู่นะเนี่ย เปิดประตูของเฟรดดี้ก็จะถูกเปิดไว ได้ยินเสียงท่อแล้วเว้ย เจอคนด้วยแจ็คพอต เอาอะไรไปรอดล่ะทีนี้ น้องข้างหน้ามีแถบ วิ่งไปดิ ไอ้นี่มามอบโอ้โห มอบซะงั้น มามามาเดี๋ยวพี่พาไปออกประตูก็ได้ วันนี้ใจดีเป็นพิเศษว่ะ เปิดดิ เปิดได้ไหม <laughs> เปิดดิ เปิดดิน้อง ล็อก4โทเค็น สถานการณ์ตึงเครียดครับ เปิดก็จะหมด ประตูก็จะเปิดทันหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย มาเปิดด่วน เร็วๆ มันหายล็อกแล้ว เดี๋ยวก็ลีลา ทุกคนคิดว่ามันจะรอดปะ ถ้าสมมุติว่ามันเปิดทันขึ้นมาแล้ว คิดว่าผมจะ ตีมันแล้วโมลีหรือเปล่า ให้เป็นคิดกันเอง จบแบบปลายเปิด